เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะนั่งซ้ายนั่งขวานะเออนั่งซ้ายนั่งขวานะการนั่งเอาละนี่ครับเอาไอ้ไอ้ไอ้กันเข้ามาไอ้กัน
ของแกเจ็ดประมาณกี่คนได้ สิบสามคน สิบสามคน
สามสิบสามขึ้นเลยสิบสามคน
มันนะ
คันนั้นได้สิบสาม
ไม่บนบนบนครับ
เดี๋ยวชุดปฏิบัติการ
ไม่ใช่บนหนังตา
นักข่าวสร้างไงก่อนก็เสริมกันนี้เดี๋ยว
ของเราของเราเนาะ ตอนนี้บอกเราไม่เตรียมทำได้กี่การนะ
หืม
อยากกี่การนะ
ขึ้นได้อีกครับ
เอาขึ้นได้อีกนะกันนี้ได้อีกประมาณสองสามคน
กระโดดกระโดดไหม
แปด
ฮะกระโดดไหม
ยังได้สี่เลยคันนี้
กันได้กันได้อีกได้กี่คนนะกันนี้
สี่สี่คนขึ้นได้สี่คนเลย
เอาเอาคนคนคนขับว่าประมาณสี่คน
ยังเซ่ ยังเซ่นะขึ้นขึ้นได้สี่คนเลย
ถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เต็มเดี๋ยวก็เสริมนักข่าวไป
มันได้ยี่สิบอยู่ตอนอยู่เลย
เดี๋ยวได้บอกบอกนายไงเดี๋ยวได้บอกนายก่อน
ขึ้นได้เลยนะขนาดได้นักเรียนคนเลยนะเพราะมันจุว่า
เดี๋ยวนะเจมส์ขอโทษ
ให้เขาเต็มก่อนบอกก็ไปบัตรหน้าที่
ได้ไหมเจ็ดเจ็ด